เคยรู้สึกไหมว่า คุณทำงานหรือเรียน จนสมองเหมือนจะล้นไปหมด เหมือนคอมพิวเตอร์เปิดโปรแกรมเยอะเกิน จนเครื่องช้า หรือขึ้น Error Message บอกว่า out of memory นั่นแหละ คือภาวะสมองล้นที่เกิดจากการรับข้อมูลมากเกินไป จนสมองประมวลผลไม่ทัน อาการแบบนี้ทำให้เรามึน เบลอ จำอะไรไม่ค่อยได้ และตัดสินใจผิดพลาดบ่อยๆ สมองก็เหมือนคอมที่ส่งข้อความแจ้งข้อผิดพลาด เพื่อบอกว่าถึงขีดจำกัดแล้ว ถ้าไม่พักอาจจะพังหรือทำงานไม่ได้เลย ทางแก้ง่ายๆ คือ ลดจำนวนงานหรือข้อมูลที่รับเข้ามา หยุดพักสายตา ออกกำลังกาย นอนหลับให้เพียงพอ และทำกิจกรรมผ่อนคลาย เพื่อให้สมองรีเซ็ตตัวเอง เหมือนการรีสตาร์ทเครื่อง ถ้าอยากสมองไหลลื่น ไม่ติด Error Message จงฟังสัญญาณเตือน แล้วดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้